ที่ร้านเนี้ยมีศิลปะชั้นสูงเยอะนะแม่งอยู่ชั้นสองแม่งอยู่ชั้นสอง เขาอาจจะแบ่งแยกเรื่องความละเอียดหรือความยากของงานหรืออะไรอย่างนี้มากกว่ามันเลยมองว่าเป็นศิลปะชั้นสูงโดยรวมแล้วชั้นสูงอาจจะมีแต่ชั้นต่ำคงไม่มี ต้องถามว่าคนแบ่งเป็นใครเขาก็แบ่งมาอยู่แล้วแหละเราแค่ว่าพอใจเสพอะไรก็เสพนั้น มันเหมือนการตลาดการตลาดไหนที่เจาะกลุ่มคนไม่ได้หรือว่ามัวแต่ niche market มากๆจริงๆแล้วกลุ่มเป้าหมายไม่มีอ่ะมันก็อยู่ไม่ได้เดี๋ยวมันก็ตายไปเองแต่ถ้าเกิดมันปรับรูปแบบปรับตัวตามสังคมมันก็จะอยู่ได้เอง เอาจริงในความรู้สึกผมนะบางคนปิดกั้นตัวเองผมเจอหลายคนแล้วจะมาบอกว่าพี่เข้าไม่ถึงศิลปะหรอกใจเย็นพี่มาหาผมก่อนผมก็ไม่ได้จบศิลปะมาเหมือนกันแต่ทุกวันนี้พอเราคลุกคลีแล้วเรารู้กับมันเราก็รู้สึกว่าหนีไปไม่พ้นหรอกหนีไปไม่พ้นหรอกเหมือน เอ ไอ คุณหนีไปไม่พ้นเมื่อหนีไม่พ้นมึงต้องเข้าร่วมดิมันอยู่คู่กับเราอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วคุณทำใจยอมรับแล้วคุณก็สร้างมันซะเป็นหนึ่งในผู้สร้างมันซะพ่อทุกสถาบัน